สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงที่รักและเคารพครับ วันนี้ก็วันที่ 10 ครับมิถุนายน พศ 2567 นะครับช่วงนี้ก็ช่วงเช้าๆนะครับ พบกันเช่นเดิมครับ ร้านภิญญูชาวด์ครับบ้านจะแกแซงตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็ เบอร์โทรศัพท์ 0962191089 ซื้อขายแลกเปลี่ยน ตีเกินสินค้าเครื่องเสียงมือสอง นะครับ เข้ามาแล้วครับอย่าลืมกด ไลค์นะฮะกดติดตามให้ด้วยเด้อนะครับผม สำหรับวันนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของดอกลำโพงนะฮะดอกลำโพงนะครับ ร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นโอนก่อนส่งนะครับ โอนก็เป็นชื่อบัญชีนะฮะ นายภิญญูโคตรโพเท่านั้นนะครับ หรือว่าลูกค้าสะดวกมารับเองก็ยินดีครับ มาดูตัวแรกก่อนครับ ตัวแรกเป็นแหลมตัวนี้แหลมนะครับแหลมคอมนะครับก็เรียกตัวเล็กรุ่นเล็ก 440 นะครับ 440 ตัวนี้พร้อมปาก ครับตัวนี้ปากหนานะครับ ตัวนี้ปากรุ่นหนานะครับหนานะครับ เป็นปากแบบแป้นนะเกี่ยวแป้นปากหนานะครับนี่ครับ นะครับ มีมาอยู่2ชุดนะครับ ชุดอันนี้ขายพร้อมปากแล้วขนาดปากข้างในก็เป็น8x8นะครับ ปาก 8x8 นะครับ ชุดนี้ก็คือชุดละ590 บาทนะครับ นี่ ชุดละ590 บาทนะครับ ถ้าเอาคู่ก็คู่ละ 1,100 รับเองนะครับ ค่าส่งตัวนี้ขอ คู่ละ100 บาทครับส่งให้นะครับผม 1,200 บาทอ่ะรวมส่งนะครับ อันนี้วันนี้เอาราคารวมส่งให้นะครับโปรโมชั่นพิเศษ ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้คู่ละ12,000คู่ละ 1,200 บาทรวมส่งครับแหลมคอมพร้อมปากนะครับ ตัวนี้แหลม driver นะครับของ P Audio นะครับนี่ รุ่น BM นะ 750D นะตัวนี้ 100 วัตต์นะครับ8โอห์มนะตัวนี้รุ่นตูดคลีบนะครับนี่ครับสภาพประมาณนี้ครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะแหลม 750 ตัวใหญ่ตัวดำ ตัวนี้ขอตัวละ 1,400 บาทรวมส่งนะฮะตัวละ 1,400 บาทรวมส่งเพราะว่าตัวนี้หนักครับ 1,400 บาทรวมส่งนะครับ แหลม อันนี้เป็นนาโนวานะครับนาโนวา แล้วก็อันนี้มี C ให้ด้วยนะฮะแถม C ให้ด้วยเด้อพี่น้องนะฮะนี่ครับ นี่แหลมนะครับ นาโนวามี2อันนะครับ นาโนวา3ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เอาอบอ้อมนะครับอ่ะ ตัวนี้แถม C ให้ด้วยนะครับ แถม C ให้ด้วยขอ คู่ละขายเป็นคู่เด้อพี่น้องนะฮะ ขายเป็นคู่นะครับ คู่ละ 950 บาทรวมส่ง คู่ละ 950 บาทรวมส่งนะครับ 950 บาทรวมส่งแถมซีให้ด้วยนะครับนะ ถ้าเอา4ตัว 4ตัวก็ได้ 1,800 บาทรวมส่งนะครับ คู่ละ 950 4ตัว 1,800 บาทรวมส่งนะครับอ่ะ อันนี้แหลม K Power นะครับ รุ่น KD 20E นะครับ ตัวนี้ 150 วัตต์ IMS นะครับ 8 โอห์มนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเกลียวนะครับปากเกลียวนะครับ ตัวนี้ขอตัวละ ตัวนี้เสียงดีครับของ K Power นะครับรุ่นใหญ่ ตัวนี้ขอ ตัวละ คู่ละ เอาคู่ละ 900 บาทรวมส่งนะครับ คู่ละ 900 บาทรวมส่งนะครับ คู่ละ 900 บาทรวมส่งครับนะ อนุดอก 12 นิ้วซาวเทคนะครับนี่รุ่นนี้เลยนะครับโครงหล่อนะครับรุ่นนี้ 600 วัตต์เด้อพี่น้องนะครับ 8 โอห์ม600 วัตต์นะครับนี่โครงนี่ครับ โอ้สวยๆเลยพี่น้อง ตัวนี้หนักครับสวยมากครับนี่ครับดูครับ หน้าตึงๆเลยครับ ตัวนี้สวยมากครับ นะตัวนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้ขอคู่ละ 3,000 บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้โครงหล่อเด้อ600 วัตต์นะครับ คู่ละ 3,000 บาทรวมส่งนะครับ โอ้โหนี่หนักมากพี่น้องนะฮะ คู่ละ 3,000 บาทรวมส่งนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ดอกเดิมๆนะครับ คู่ละ 3,000 บาทรวมส่งนะครับ นี่แหลมเอาไม่ใช่กลางนะ12 นิ้วนะครับ อีกตัวหนึ่ง โอ้อันนี้วอยใหญ่พี่น้องนะอันนี้วอยใหญ่ อันนี้วอย3 นิ้วนะฮะดูสเปคข้างๆนะครับ ตัวนี้มียี่ห้อ YF 1203นะ8โอห์มตัวนี้1,000 วัตต์นะครับผม ตัวนี้1,000 วัตต์ตัวนี้วอย3เด้อพี่น้องนะฮะตัวนี้มีอยู่6ดอกนะครับ ดอกสวยๆนะครับทั้ง6ดอกนะครับ ตัวนี้ได้ตัวละ1คู่ละ 2,500รวมส่งนะฮะคู่ละ 2,500 บาทโครงเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ดอกเดิมนะฮะเดิมทุกดอกนะครับ อันนี้คู่ละ 3,000 อันนี้คู่ละ 2,500 บาทรวมส่งนะครับ นี่ครับที่เด็ดครับ ดอก 18 นิ้วนะครับ P Audio นะฮะรุ่น P1802242 V3 นะครับ ตัวนี้นะครับ 1,200 วัตต์เด้อพี่น้องนะครับ ดูโครงก่อนครับ นะครับดูตัวนี้ดอก โอ้สวยครับพี่น้องดอกสวยนะครับ ตัวนี้สวย นะครับ น่าจะเดิมนะครับนะสวยมากครับตัวนี้ครับ ดอกใหม่ๆเลยนะครับ ดูทางนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ ดอกสวยๆเลยครับ อันนี้ได้ดอกละ ตัวนี้ขอดอกละ คู่ละนะครับเอาเป็นคู่ คู่ละ 6,300 บาทนะรวมส่งนะฮะคู่ละ 6,300 บาทรวมส่งเช็คราคามือหนึ่งก่อนด้วยครับตัวนี้นะครับ อันนี้คู่ละ 6,300 บาทรวมส่งนะ PR Audio นะครับ ตัวนี้ครับประมาณนี้ครับไม่แน่ใจว่าเดิมไม่เดิมนะพี่น้องประมาณนี้นะครับอ่ะ ตัวนี้คู่ละ 4,100 บาทนะคู่ละ 4,100 บาทนะรวมส่งนะครับตัวนี้ 1,200 บาทเด้อพี่น้องนะ คู่ละ 4,100 บาทรวมส่งนะครับตัวนี้ PR Audio รุ่น Challenger นะครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับนี่ครับโอ้ ดอกสวยๆตึงๆอันนี้คู่ละ ตัวนี้คู่ละ 4,400 บาทรวมส่งนะครับอันนี้ราคารวมส่งให้แล้วเด้อนะครับ 4,400 บาทนะครับอันนี้ ดอก KTH ครับ KTH รุ่น DM นะ 1830 V2 นะครับ ตัวนี้800 วัตต์นะ KTH นะตัวนี้เสียงดีครับ เสียงดีครับตัวนี้สภาพประมาณนี้เลยครับ KTH ตัวนี้800 วัตต์ ตัวนี้คู่ละ 4,000 บาทรวมส่งให้ครับ 4,000 บาทรวมส่งนะครับ KTH เราดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ 1,500 วัตต์หน้าดอกทรัมหน้ารุ่นทรัมพัดนะครับ นี่ครับ 1,500 วัตต์นะตัวนี้วอยใหญ่เด้อพี่น้องนะฮะนู่ครับ ตัวนี้วอย 4.5 นะครับผมนี่ครับ ดอกเดิมๆสวยๆนะครับดอกแดงนะครับตัวนี้แรงครับ นี่ครับตึงๆครับ นี่ครับสวยมากครับ ตัวนี้ขอ ก็คือดอกตัวนี้มันมีอยู่8นะครับข้างในอยู่4นะครับตัวนี้มี8ดอก ตัวนี้มี8ดอกขอดอกละ 2,500 บาทอ่ะดอกละ 2,500 บาทรวมส่งให้ครับเช็คราคามือหนึ่งครับ ดอกสภาพนี้เลยครับสวยๆนะพี่น้องมี8ดอกนะดอกละ 2,500 บาทนะรวมส่งให้นะครับผม สินค้าก็มีประมาณนี้วันนี้เป็นลงดอกลำโพงนะครับ ก็อย่าลืมนะซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับร้านภิญญูชาวด์สุรินทร์นะเบอร์โทรศัพท์096 219 1089โอ้อีกตัวนึงครับ อ่ะทิ้งท้ายท้ายสุดให้นะครับ ตัวนี้เป็น Yamaha Effect SPX 90 นะครับตัวนี้นะครับนี่ มาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ญี่ปุ่นเทนะครับตัวนี้ญี่ปุ่นเทนะครับ220ถึง140โวลต์ตัวนี้เทนะครับงานเทนะครับ Yamaha Effect Yamaha เทนะครับ อ่ะ ตัวนี้เอฟเฟกต์ยามาฮ่าเทนะครับ SPX 90 นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นำเข้าจากนอกนะครับ เขาบอกนำเข้ามาจากนอกนะครับ ลูกค้าบอกนะครับ ซื้อไว้นานแล้วนะครับ ผม เอามาแลกตี turn ลูกสินค้านะครับ ตัวนี้ขอตัวละ 3,500 บาทรวมส่งให้ครับ 3,500 บาทรวมส่งนะครับ SPX Yamaha ผม SPX 90 ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ ผมขอ 3,500 บาทรวมส่งนะครับ อย่าลืมครับร้านภิญญูชาวด์นะครับ 0962191089 นะครับ ก็แลกซื้อขายแลกเปลี่ยนตี turn นะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งมือสองนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมนะครับผมก็ อย่าลืมนะกดติดตามด้วยเด้อนะครับ คนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับรับชมอยู่ที่ไหนยังไง นะครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างออกงานออกการนะขอทุกท่านมีความสุขนะครับผม สุขีสุขขังมั่งคั่งร่ำรวยนะฮะก็จะมีอัปเดตสินค้าเรื่อยๆครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ